สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ของ WOLFZ นะครับ เซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่เนาะ ก็ใครที่อยากลองมาเล่นนะครับ ผมทิ้งลิงก์ไปให้ข้างล่างแล้ว สำหรับโปรโมชั่นนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็จะเป็นเริ่มต้นที่150นะครับ แต่ว่าจะมีกล่อง 50 ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูด้วยนะครับ ในส่วนของเซตเนี่ยจะเริ่มต้นที่ 300 นะครับ แล้วก็จะไปถึงเซตพันเลย ตัวละครนะครับจะมีในโปรโมชั่นคือตัว 50 นะครับ แต่ว่าเหมือนจะมีตัวสั่งทำมาด้วยนะ แต่แอดน่าจะยังไม่ได้มีรูปให้นะครับ โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูการเปิดกล่องกันก่อนเนาะ แต่วันนี้เราต้องเจอกับแคน โอ้โห 1 2 3 4 5 อ่ะ มา ไม่เป็นไร โซโล่ก็ยังไหวอยู่ โอเค เปิดเมื่อไหร่ เกลือก็พร้อมเสมอ โอเค จัดไปนะครับ ของที่ได้ก็จะเป็นพวก ผมว่า 78 นี่น่าจะโอเคละ 78 นี่ดีเนาะ ใช่ปะ 70 นี่ก็โอเคแล้วนะ 78 นี่ โอ้ย ของดี ของดี อันนี้ 65 อุ้ย 78 แปลว่าผมดวงดีนี่ เปิดมาได้ 3 อันปุ๊บได้เลย โอเค ปุ๊บ ผมอาจจะกดย่อบ่อยหน่อยนะ ผมไปเล่น Minecraft มา <laughs> มันก็เลยแบบ มันเวลาวิ่งมันต้องกด control นะครับ อาจจะงงๆหน่อยนะ อ่ะ เก็บไปก่อนแล้วกัน ผมไม่รู้เขาเล่นเซตอะไรกัน 65 เก็บไปก่อน แต่แนวน่าจะเป็นแบบคล้ายสยามปะ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ แต่มันเป็นยุคเก่าเลยอ่ะ อุ้ย 75 ตัว 75 ได้มาแล้วว่ะ แล้วก็หัว 75 ที่เราได้คือมัน 78 นะ อ่ะ เปิดแบบรวดเร็วเลย อันนี้เสกบอสดำ อุ้ย ปืน 150 ว่ะ ปืน 500 เอ้า ใช่ปะ เอ้า แล้วทำไมปืน 150 มันแรงกว่าวะ อย่างวะเนี่ย หรือว่าความรัวหรืออะไร แล้วก็ปืน 300 เหรอ อาจจะงงๆนิดนึงนะ 65 เอ้ย ได้หัว 300 มาด้วยเพิ่งเห็น หัว 300 ถึก อ๋อ ไม่ใช่ นี่กระเป๋า เสียงผมแปลกๆหน่อยนะ ผมเพิ่งตื่นครับ เสียงมันก็จะแบบเหมือนแอ๊กแอ๊กอะ ไม่ได้โม้อะไรอะ โอเค หัว 75 มาอีกแล้วนะครับ 65 ปับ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  ตอนนี้เขานัวกันเลยนะ โอ้ แล้วผมมาคนเดียวจะไหวไหมเนี่ย ชินไปกับการเล่นที่แบบมีเมฆมีไปแล้วอะ เล่นคนเดียวน่าจะยากหน่อยนะครับ อ่ะ เปิดให้หมดนะ ส่วนใหญ่จะได้หัวมาซะส่วนใหญ่ นี่หัวจะ drop เยอะหน่อย ตัวนี้ไม่ค่อย drop เหลืออีกประมาณ2กล่องวะโอเคเปิด โอเคกล่องก็ประมาณนี้นะครับในการสุ่มเนาะก็ สุ่มกันมาได้ผมไม่รู้ว่าแชร์กลุ่มได้อะไรเหมือนกันนะน่าจะได้พวกกล่องพวกนี้แหละโอเคลองตามกันมาดูนะครับไปเราไปเล่นกันดีกว่าโอ้ผมบอกเลยว่า ดู1 2 3 4 5 6 คน แคนอะไรนี่ รุ่นใหญ่จัด ปืนไม่น่าตรงนะครับเป็นเซิร์ฟแนวแบบปืนไม่ตรงอะ แนวยุคเก่าอะมันน่าจะเข้าใจอยู่นะ แล้วแบบ เนี่ยผมไม่รู้จะไหวหรือเปล่าวะ ตายไหม เฮ้ย เฮ้ยไม่ตายนี่เหรอวะ ยิงหลายเม็ดแล้วนะ เออ ซัดไปหลายเลยนะ <laughs> ไม่ดองเลย โอเคเดี๋ยวละ1ตัว อันนี้น่าจะเป็น60ของเราเป็น70เป็น190เท่ากันเลย ยิงไม่เป็นเลยว่ะ แต่ลองดูนะไปเรื่อยๆนะ ยิ่งอาจจะต้องโอ้โห เฮียไม่เอา300มาเลย แล้วดูผมเล่นดิเวล7ไปแล้วจ้า ลงขี้แน่เลยจ้า เป็นเตือนแล้วนะ โอ้โหแล้วมันไหวยังไงนี่ โอ้โห <laughs> ไอ้เหี้ยมันจะรอดยังไง ผมอาจจะต้องเล่นแบบพวกเซตแบบพวกเขาบ้างนะไม่งั้นมันไม่ไหวนะครับโซโล่โอ้โห300ทั้งตี้ มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
เยอะไปหรือเปล่าพี่ ให้ออกกันก่อนได้ไหม
อะไรนะ
ขอออกก่อนได้ไหม
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวยินยิน
เชิญครับผมให้พี่ออกกันเลย
โอ้โหกี่คนไม่ได้พี่โอ้โห
เอาผมมาเป็นแคนไงไอ้ใครผมมาเป็นแคนไง
อ๋อโอเคโอเคโอเคข้างบนนี่ใช่ไหม
มาเป็นเคน ไอ้เหี้ยแล้วมา300ทุกตัวแล้วกู
ขึ้นก่อนเลยขึ้นก่อนเลย
พี่ก็ออก
จะไหว
ผมยืนรอ
กันเลยใครว่าออกกันเลย
ไหมเนี่ย
ออกเลยออกเลยปอนให้ครับไหนครับนะออกก่อนเลย
เหรอวะ
ขอก่อนนะครับพี่ขอก่อนนะดีนะขอก่อน
ครับครับเอาเลย
ไปเลยไปเลย
นะ
ครับเอาเลยเอาเลยเลย
ไปเลย ให้ออกกี่วิอ่ะ
เหรอวะ จะโดนหรือเปล่านี่โดนเซตหย่อ
ลอง
แล้วต้องเจอจริงๆก่อนนะทั้งหมดนั่นอะ
เราไปเกี่ยวโอ้ยเหี้ย
แล้ว300ทุกตัว
ไอ้เหี้ย กูกลัวเฮียเฮียกูกลัวเฮีย
ตาย
กูร้อง
เฮ้ยใครเป็นห่าอะไรนะ
เทียบเลยเทียบเลย
โอ้โหเอาเลยเฮีย เอาเลย ผมมาอยู่1-1นะครับไม่งั้นมันไม่ไหวจริงๆนะ safe zone คือโดนอะไรก็ไม่รู้ว่าเต็มไปหมดเลยอ่ะก็หนึ่งอาจจะ1-1ยาวๆนะครับ เอาบรรยากาศเนาะว่ามันเป็นเซิร์ฟแนวยังไงนะ ก็ตามกันไม่ได้เป็นเหมือนเอาจริงๆก็เหมือนสยามแหละเนาะ ผมจะเล่นให้ดูนะครับ โอ้แล้ว สยามแล้วผมไม่เล่นไม่เป็นเลยแต่ก็ได้อยู่ จะทำเท่าที่ทำได้นะครับ ที่มันอาจจะต้องใช้ med kit แหละ1-1นะแต่ว่า DX ก็เล่นได้แหละ ผมไม่มั่นใจว่าต้อง มันต้องยิงหัวเท่าไหร่เหมือนกันเพราะว่า <laughs> จากที่ดูคลิปไปเมื่อกี้ก็โดนนัดเดียว <laughs> ยังไม่ได้ test เลยว่าโดนกี่เม็ดยังไงนะเอ้า หลุดไปแล้ว ไม่เป็นไรยาวๆไปนะครับเร็วๆแล้วกันเพราะว่าผม อยู่มาจะชั่วโมงละชั่วโมงกว่าละเกือบชั่วโมงละไม่ถึงชั่วโมง เนาะมันก็ต้อง ผมไม่อยากแก้งานเยอะอะงานมันค่อนข้างยาวนะครับเดี๋ยวมันจะลงช้านะ คิวงานมันเยอะนะครับช่วงนี้ ไป เอาจริงมันสนุกนะถ้าไม่เจอแบบนั้นอ่ะคือไม่ <laughs> ผมไม่พูดไม่ออกจริงว่ะ ไอ้อยากเล่นซองอยู่นะแต่เขาบอกว่าสไนเนี่ยสนุก น่าจะหัวสองปะ หัวสอง น่าจะต้องขี้อยู่นะครับ อ่ะลองดูรอเขามาแล้วกันไหนๆก็เปิดไปละคลิป แต่ผมรอมันนานอยู่นะตรงนี้ก็ เกือบ20 นาทีอยู่อะ เหมือนมันเด้งกันแล้วก็หายไปเลย เอานี่ไงมาแล้ว ผมปล่อย ยาวๆเอามา นมมาดูกระเป๋าหน่อย
ต้องค่อยๆใส่แม่งเด้ง
เอ้า ทำไมมันถึงหลุดวะ เหมือนจะค่อยๆค่อยๆกดปะ ต้องค่อยๆกดไปแหละมั้ง โอ้ยอันนี้เป็นทิกที่หลุด1วิเลยนะเนี่ย อย่าไปใช้กันนะครับ จะโดนแบนเอานะ ถ้างั้นนะ
อ๋อแล้วมันใส่ของรัวไม่ได้ใส่แล้วมันเด้ง
ต้องค่อยๆใส่อ่ะ มาตรงนี้นะ
ผมไม่มีอะไรตัวอยู่แล้วมีแค่ช่องมีอย่างเดียวที่ไม่มีของ
อ่ะ แม็ก โอเค อ้าวแล้วแม็กมันหายไปไหนวะ เฮ้ยแม็กหายเฉย จบ เก๋าไม่เล้าหรือ ง่ายอยู่นะ การยิงอะไรเงี้ย มันค่อนข้างแบบยิงง่ายอ่ะ เหมือนนั่นแหละ เซิร์ฟที่คุณรู้อ่ะ <laughs> เราอยู่เซิร์ฟนี้นะ เราไม่พูดถึงเซิร์ฟอื่นแล้วกันเนาะ แต่ผมงงว่าทำไมมันแม็กมันหายวะ แต่บางอันก็ไม่หาย งงกันนะ ไม่เป็นไร น่าจะหัว2ตัว1ครับ ไม่ก็หัว3 ดูจากเมื่อกี้นะ แต่เขาดันมาแบบงงๆเลยว่ะ เขาดันมางั้นวะ แต่วิแคนที่เราบวกด้วยนะครับ ที่เยอะๆอะ ผมกลัวเขาสั่งทำตกไง มันคือสั่งทำใช่ไหม ไอ้ที่เราเจอกันอะ แม็กออกหน่อย สั่งทำ มันต้องแก้เรื่องนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าแม็กมันหายอะ ค่อยๆเป็นค่อยไปแล้วกันเนาะ เพิ่งเปิดเลย ก็อาจจะมีพลาดนิดนึง แต่ผมว่าสนุกนะ ถ้ามาเป็นแคนแบบเยอะๆอะ ยังไงก็นัว จริงๆ เซิร์ฟแนวเนี้ย ขึ้นชื่อว่าแนวเปาะอะ นัวทุกเซิร์ฟครับ ยิงแตก อุ๊ย เอาลงไฮไลท์อย่างเงี้ย ฟินๆ นะ สนุก แต่ได้คืนแล้วนะ จากแตกเมื่อกี้ แต่อยากได้สักเซตอะ ก่อนปิดคลิปอย่างเงี้ย ไม่งั้นมันยากนิดนึงนะ ถ้าจะลงแค่ช็อตเดียวเนี่ย <laughs> นี่ทั้งคลิปยิงอยู่ตัวเดียว เหนื่อยนะ อย่างเงี้ย แต่ก็ดูแนวเซิร์ฟไปนะครับ ถือว่าแบบมาโปรโมทเนาะ แต่ไอ้ปืนเมื่อกี้เขาบอกว่าโอกาส drop อะที่ผมเปิดเมื่อกี้นะ เปิดกล่องตั้งแต่ต้นคลิปอะครับ โอกาสออก 1% เอ้าไม่มีอีกนี่หว่า ก็สักหน่อยเลย ต่อย้ายบ้าน อ่ะ จะดูว่าออกหรือเปล่า เฮ้ยแต่เหมือนปืนนี้มันเหมือนกันปะ damage 400 เนี่ย ผมไม่รู้ว่าเม็ดเดียวเหมือนกันหรือเปล่านะ อ่ะ ลองเปิดดู เผื่อจะออกบ้างนะครับ หลังเขา อันนี้กลสไนมันก็ออกนะ อุ้ย เม็ด190เลยเหรอ อ๋อ แต่นี้น่าจะไม่รัวนะ มาอีกแล้ว กำลังเปิดเลยแป๊บนึงสิ เฮ้ย แต่เหมือนออกดีกว่ารอบที่แล้วนะครับ
สวัสดีครับเฮีย เล่นปืน300ได้ไหม
เป็น300ก็ได้
ขอบคุณครับ
โอเคครับ จะตบคุณหรือเปล่านี่ แต่มันจะใช้แม็กนี้ไม่ได้นะ
ผมอัดคลิปในเฮียที่เกียจอัด
นี่ขี้เกียจอ่าน ว่าเป็นรุ่นใหญ่ชัวร์เงี้ย มันต้องใช้แม็กเมดคิดปะวะ เหมือนต้องใช้มีดด้วยนะ เดี๋ยวผมไปเอามีดก่อนแล้วกัน โอ้ตายแม่ง หรือปั๊มยา อ่ะโอเค ถือว่าแก้ เมื่อกี้ผมนึกว่ามันจะหัวหนึ่งแล้ว โอ้โอ้ อันนี้มันรุ่นใหญ่ไหม แบบรุ่นใหญ่ตัวตึงสยามหรือเปล่าเนี่ย เป็นแนวเซิร์ฟกันเนาะ เขาน่าจะเก่งอะคนเนี้ย แก้อยู่นะครับ ได้อยู่ได้อยู่ กระเป๋า มันแกต้องเก็บให้ครบอะ แต่เซิร์ฟนี้ผมดูข้อเสียละ คือตบไม่ได้แน่นอน ถ้าสมมติแบบเราไปเล่นข้างในเงี้ย เพราะลงเซิร์ฟช้านะครับ ลงเซิร์ฟแบบทีนึงค่อนข้างช้านิดนึง น่าจะมีพวก firewall เยอะแหละ กันปั๊มกันโปรนะครับ ดี ถือว่าแจ่ม อย่างที่สองเนี่ย med kit เนี่ยต้องมี แม็กนี่ต้องจัดว่าเด็ด งั้นก็อาจจะต้องขี้ ต้องยิงต้องเปิดตัวต้องเปิดก่อนเม็ดนึงอ่ะไม่งั้นอาจจะแพ้นะครับ ต้องเล่นมุมใส่ซะหน่อย มาอีกสักเซตเราก็โอเคแล้วแหละผมว่ามันก็ รู้อยู่ว่าแนวเป็นประมาณไหนเนาะอาจจะไม่ได้ช็อต PVP นะครับ <laughs> ไม่ได้แน่นอนอะ แม่งโดนเม็ดเดียวตายโอ้ยนอ เอาจริงถ้าพาไอ้เมฆกับไอ้ไปมาก็ไม่ไหวหรอกผมว่า เยอะขนาดนั้นเผลอๆน้องหัวร้อนแทนผมไป <laughs> เยอะไม่พอรุ่นใหญ่อีกเซตแบบเปิดอะเออเรามาเปิดกล่องกันต่อเดี๋ยว ผมว่ากำลังแบบ เผื่อได้นะ ได้ปุ๊บก็เอาไปเล่นแม่งเลย เจอเลย safe zone อะ มาดูกัน อีก80กว่ากล่อง ต้อง drop บ้างแล้ว อุ้ยปืนพันมานะครับอุ้ย drop มัน drop ง่ายนะเอาจริง ไอผมว่าไอ้1%อุ้ยมาอีกแล้วไป400ปืนกระบอกนี้มีประกันกรุณาติดต่อแฟนเพจผมว่าน่าจะเหมือนกันปะ ใช่ปะแบบเหมือนกับหน้าไม้อะหน้าไม้อาจจะตรงอันนี้อาจจะไม่ตรง อ่ะหน้าไม้มาสักกระบอกได้ไหม มันจะไม่ออก แต่ว่าเมื่อกี้เรทออกดีอยู่นะ อ่ะไปเรื่อยๆ สุ่มบอส 3-10 ตัว อุ้ย อุ้ย มีรุ่นใหญ่นะนี่ ทำเป็นเล่น ใช่ปะ สงสัยคลิปนี้เป็นคลิปโอ้โหมีรุ่นใหญ่บอกเลย มีเราไปเล่นกับสั่งทำนะครับ ฟินฟินฟินเอ้ยเปิดกล่องไม่สนุกว่ะ ไปไป โอ้ย หัวพันมานะ หัวพันเจน3โอ้ยอุ้ยเรทกล่องแม่งดีมากเลยอะ เรทกล่องแม่งแจ่มมากอะเอาจริงไม่ได้อวยเลยเนี่ย ปกติเซิร์ฟอื่นผมไม่ได้เปิดแบบได้เยอะขนาดนี้นะ พูดปุ๊บแม่งมีแต่อะไรก็ไม่รู้นี่ ปั๊บปั๊บปั๊บ อ่ะ ปล่อยสักหน่อย หัวพันมาอีกแล้วเอ้ยปืนพันมาอีกแล้วดู เห็นปะ เรทแม่งดีจริง ดู แล้วได้ไอ้นี่มา2กระบอกไอ้ปืนสั่งทำเนี่ยอยู่ไหนวะนี่ ปืนประกันพูดผิดไม่ได้ปืนสั่งทำนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับใครที่อยากลองเล่นเอาจริงก็อยากให้มีงานแก้เหมือนกันนะแต่ว่าคิวมันค่อนข้างยาวนะครับ อาจจะไม่ได้เล่นให้ดูเนาะ ประมาณนี้แล้วกันถ้าใครอยากให้เล่นให้ดูอีกก็ เม้นบอกก็ได้เผื่อผมมาแก้ให้นะครับโอเคฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับไว้เจอมีคลิปอะไรต่อไปไว้เจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ก็บ๊ายบาย